ก็คำถามสำหรับ Head Coach นะครับสำหรับแมตช์นี้ที่ตอนนี้ทางทีม Bangkok United เป็นที่หนึ่งของกรุ๊ปอยู่นะครับ แล้วก็สำคัญแค่ไหนกับการที่จะรักษาอันดับหนึ่งเพื่อต่อสู้กับหนามดินในการรักษาอันดับหนึ่งไว้ครับ
โอเคก็ ยินดีมากๆครับที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งจากปีที่แล้วที่เรามาเยือนนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ทีมเราก็อยู่ในสถานการณ์ที่ดีแล้วก็เป็นทีมนำอยู่ เพราะฉะนั้น การที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าการที่เราถ้าสามารถเก็บชัยชนะนัดนี้ได้เราก็จะการันตีการเข้ารอบเพราะฉะนั้นเป้าหมายของทีมเราก็ยังเป็น เป้าหมายเดียวก็คือการ มาเอาชนะที่นี่ให้ได้นะครับแล้วก็เพื่อที่จะรักษา จ่าฝูงแล้วก็เพื่อที่จะการันตีเข้ารอบให้ได้
Yes, it's very good to be back. Singapore is a great country. I had great memories here, so nothing negative to say. And we came now to see Tampines Rovers, and of course we will go for the win.
ก็ I'm sorry คำถามสำหรับซิฟโควิชนะครับก็คือ การกลับมาครั้งนี้เหมือนเป็นการคล้ายๆที่จะได้กลับมาเล่นในบ้านของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาได้มีโอกาสได้มาเล่นที่นี่ อยู่ในช่วงฤดูกาลหนึ่ง แล้วก็มีโอกาสหลายๆครั้งที่จะได้เจอกับ Tampines Rovers ก็รู้สึกยังไงบ้างครับ ส่วนตัวเจ้าตัวก็ตอบกลับมาว่า รู้สึกดีใจมากครับที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จริงๆแล้วที่นี่เป็นประเทศที่ดีมีสโมสรทีมที่ดีแล้วก็ไม่ได้มี ข้อเสียหรืออะไรที่ต้องพูดถึงนะครับก็เป็นทีมที่ดีแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาที่นี่แล้วก็หวังว่าจะคว้า3แต้มจาก Tampines Rovers ครับ
I think Tampines is a team that's good on the ball. They know how to control the ball, and also when we play them at home. So for us to have a good pressing, to also our abilities on the ball is good. So we need to overclass them in that, and they're a good side.
ก็คำถามสำหรับผู้เล่นริชาโรซิฟโควิชนะครับก็คือเขาได้เจอกับ Tampines Rovers มาหลายครั้งแล้ว แล้วก็อะไรเป็นจุดเด่นจุดแข็งของเขานะครับเจ้าตัวได้ตอบกลับมาว่า เทมปิเนสเป็นทีมที่เล่นกับบอลได้ดีนะครับ control บอลได้ดี แล้วก็สามารถยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็เจอเขาในบ้านของเรามาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามครอบครองบอลด้วยความสามารถที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ก็พยายามครอบครองบอลให้เหนือกว่ายิงประตูให้ได้มากกว่า แล้วเราก็จะสามารถเก็บ3แต้มจากเขามาได้ครับ สำหรับคำถามสำหรับ Head Coach นะครับก็เกมที่แล้วในลีกเราแพ้เมืองทองมาสำหรับ อาจจะแค่ ในแมตช์ที่ค่อนข้างสูสีกันมากนะครับแล้วก็ มีความเห็นยังไงบ้างแล้วก็ ในด้านของผู้เล่นมีความ Recovery ได้พร้อมแล้วหรือยังสำหรับเกมถัดไปครับ
ก็โอเคมันก็เป็นเกมเกมหนึ่งที่เกิดขึ้นได้ในทุกๆทุกสถานการณ์ของทีมแล้วทีมทุกๆทีมก็มีช่วงเวลาที่อาจจะสะดุดบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นเกมหนึ่งที่เราแพ้แต่ก็ไม่ได้เสียความมั่นใจไปการมาที่นี่ก็ เล่นในแบบของเราเล่นในวิธีการของเราแล้วก็เอาชนะเอาเก็บ3แต้มไม่ได้ส่วนเรื่องร่างกายไม่น่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของการ recovery ฟื้นฟูเพราะว่านักเตะทุกคนมีสภาพความพร้อมและความฟิตที่ดีอยู่แล้วเพราะว่าเราก็มั่นใจในทีมของเราแล้วก็คิดว่าช่วงของการ ผิดพลาดหรือการไม่ได้3แต้มในแมตช์ที่แล้วมันก็เป็นเรื่องปกติของโลกฟุตบอลอยู่แล้วที่เกิดขึ้นได้ในปัจจุบันก็พยายามที่จะเรียกความมั่นใจแล้วก็กลับมาอยู่ใน เขาเรียกอะไรความมั่นใจเดิมแล้วก็เอาชนะแล้วเก็บ3แต้มให้ได้แค่นั้นก็โมเมนตัมก็จะกลับมา
So
I think since the moment I came in Bangkok, everybody was very welcoming. It was very easy for me to adapt. Also, I've been in Asia before, and I like how the team plays, and I think it suits me. So, yeah.
ก็คำถามสำหรับริชาโรซิฟโควิชนะครับก็ ตั้งแต่มาอยู่กับทีมแล้วก็สามารถปรับตัวได้อย่างดีนะครับยิงถึง 6 ประตูใน 13 เกม มีความเห็นอย่างไรบ้างไม่ว่า อะไรเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาปรับตัวได้ดีขนาดนี้นะครับส่วนเจ้าตัวก็ได้ตอบกลับมาว่า จริงๆตั้งแต่เขาเข้ามาที่สู่สโมสรครับทุกคนรู้สึกมีความยินดีต้อนรับเขาเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็เขาชอบในสไตล์การเล่นของทีม แล้วมันก็เข้ากับตัวเขาเขามีประสบการณ์ในการเล่นในเอเชียมาก่อนแล้วก็น่าจะเป็นเหตุผลหลักๆครับ ที่ทำให้ปรับตัวได้อย่างดีเข้ากับสโมสร